ปึ๊บนี่ นี่อ่ะผมให้ดูนะ องค์นี้มียันน่อง มียันตรงน่อง นี่เห็นไหมครับคุณจะเห็นเม็ดแดงๆเห็นไหม คือความเข้าใจผมนะของเก๊เนี่ยมันจะมาแปะๆไว้เฉยแต่ถ้าของแท้เนี่ยคุณสังเกตนะ เนี่ยมันจะเป็นเรื่อยๆมาจากเนื้อนะครับแล้วมือตรงวัดทองเนี่ยนะครับสไตล์มือวัดทองเนี่ยเขาจะกรีดนะครับเห็นไหม เขาจะกรีดเป็นเส้นเป็นร่องเห็นไหมแล้วก็จะสับนะสับหัวสับท้ายตรงมือ อันนี้คือเอกลักษณ์สำคัญและข้างในเนี่ยเขาจะมีหุ่น มีหุ่นในแล้วก็ปั้นยันปั้นยันทับ เอายันมาแปะเห็นไหม พวกนี้ก่อนที่เขาจะหล่อเป็นแบบนี้เขาต้องหล่อเป็นเทียนสีผึ้งก่อนนะ ต้องเป็นหุ่นเทียนก่อนนะครับ ใช้วิธีการหล่อโดยหุ่นเทียนก่อนนะครับ คือคือปั้นเป็นหุ่นเทียนแล้วค่อยเอาไปหล่อนะ อ่าเขาถึงว่าเขาถึงบอกว่าการปั้นนั้นปั้นทุกองค์แต่เขาไม่ได้เอาโลหะมาปั้นนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ เออ เห็นไหม นี่เห็นไหม โอ้โห นี่ แล้วใส่เป็นตัวลึด้วยนะตัวครูเลยเนี่ย อืม เม็ดแดงๆนี่สำคัญมากเห็นไหม ในวัดหนังวัดทองต้องมีนะ มากน้อยต้องมีวัดหนังวัดทองเขมรพวกนี้ต้องมีนะครับ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวผมจะมาสอนบ่อยๆนะครับนี่เห็นไหม นะครับ เห็นไหมเนี่ย และสังเกตนะเห็นไหมตั้งแต่ส่องมาเนี่ย จุดแดงใช่ตากุ้งหรือเปล่าเราจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะแต่เขาเขาจะเรียกใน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 ภาษาพวก คนเป็นพระเขาจะเรียกว่าเม็ดแดงเขาจะไม่เรียกตากุ้งตากุ้งจะใช้กับเมกสิทธิ์ อ่าเม็ดแดงเรื่อยๆนะครับ เนี่ย อ่าเพื่อนๆดูนะเห็นไหม สององค์นี้คือพิมพ์เดียวกันแต่ไซส์คนละไซส์เห็นไหม ตรงนี้มีน่องตรงน่องเป็นอุแต่ตรงนี้เป็นตัวลึก เห็นไหมดูการวางแขนเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมยัน เห็นไหม อ่า นะครับ ช่างปั้นสกุลเดียวกันแต่ถามว่าคนเดียวกันไหมอันนี้ยืนยันไม่ได้นะแต่ผมว่าคนละคนแต่เป็นสกุลเดียวกันเห็นป่ะ อ่า องค์เล็กเนี่ย นะเอาเอาความรู้ผม ปั้นทีละองค์ครับ องค์ใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นคนถนัดขวาปั้นองค์เล็กเนี่ยคนถนัดซ้ายปั้น ถามทำไมทำไมผมถึงเข้าใจเป็นอย่างนั้นอ่ะผมจะบอกให้ฟังว่า คุณเห็นเม็ดสังวานนี้ไหมครับอันเนี้ยเบี่ยง เบี่ยงมาทางขวามือทางจออันเนี้ยเบี่ยงมาทางซ้ายเห็นป่ะ อ่าความถนัดของช่างเนี่ยก็ไม่ก็ก็ ก็จะออกมาเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย แม้เราเราอันนี้คาดเดานะใช่ไม่ใช่ไม่รู้ผมผมจะพูดให้ฟังผมผมคิดไปเองมันก็จะเหมือนหนุมานอ่ะเราจะรู้ว่าคนที่แกะในถนัดมือซ้ายหรือมือขวา เพราะว่าเราจะสังเกตจากอะไรจากการปั้นจากการทำจากการจากการจากการทำงานชิ้นนั้นๆนึกภาพออกไหมครับเอออันนี้อันนี้คือผมไม่ได้ไปยืนยันว่าเขาถนัดซ้ายถนัดขวาผมไม่ได้รู้ขนาดนั้นแต่ผมเข้าใจว่าลักษณะของมนุษย์เนี่ย มันจะเป็นแบบนั้น เนี่ยอ่าตัวลึกอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยผมยังคิดเลยนะที่ผมบอกไงว่าช่างสองคนเนี้ย คนละคนเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาพาดสังวานเนี่ยด้านเนี้ยน่าจะเป็นคนที่ถนัดขวาปั้นพิมพ์ด้านนี้น่าจะเป็นคนถนัดซ้ายเพราะเขาพาดสังวานไปคนละฝั่ง และที่สำคัญนะ คนเนี้ย นะครับอ่า ใส่ยันตัวเนี้ยยันตัวเนี้ยกลับด้านเห็นไหมครับตัวลึเนี่ยจริงๆลึมันต้องหันมาฝั่งนี้ผมว่าช่างปั้นเขามีความอ่าเพชรกลับให้กลับร้ายกลายเป็นดีเขามีนัยยะหมดเชื่อผมไหม ลึจริงๆมันต้องหันไปฝั่งนี้ถูกไหมลึก็คือรอลึกับสระอามอ่านว่าลึถูกไหมแต่ว่าเขาอ่านอ่านอย่างเงี้ย ถ้าส่องกระจกก็จะเป็นลึ ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะให้ ให้นิยามว่าให้กุศโลบายว่ากลับร้ายกลายเป็นดีเป็นลึ นึกออกไหม เออเป็นนั้นคืออันนี้ผมผมวิเคราะห์ตามความคิดเห็นผมนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันเป็นข้อมูลที่มีบันทึกหรือว่าอะไรไม่ใช่นะครับ อืม สวยๆแบบเนี้ยเนี่ยถ้าสวยๆแบบนี้นะแบบนี้นะสวยๆแบบรับซื้อสิบล้าน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าสวยก็รับซื้อสิบล้านเพราะอาจจะแยกแยกเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้แล้วแต่ความคิดแต่ผมอะผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นอันนี้ความเข้าใจผม แล้วแต่ความคิดครับแต่มันก็เป็นไปได้หมดทุกทฤษฎีเป็นไปได้หมดนะครับ อ่าแต่ทุกทฤษฎีต้องอยู่บนพื้นฐานของพระแท้ก่อน อย่างนี้สิบล้านนะ อย่างเงี้ยมีใครมีแบบนี้สวยๆแบบนี้สิบล้านผมรับผมรับเช่า